ดาบคู่หมัด God ครับผมรหัสนี้พี่แจกฟรีๆเลยนะครับย้ำว่ารหัสนี้พี่แจกฟรีๆเลยนะครับโอ้โหใครได้ไปบอกเลยว่าดวงโคตรดีเว็บเลดช็อปบริการจำหน่าย ID ไก่ตันราคาถูกเริ่มต้นที่ 59 บาทเท่านั้นมีไก่ตัน 6 หมัดผลพระตื่นเต็มระบบไก่ตันโมจิตื่นเต็มระบบดาบคู่โอเด้งหรือว่าจะชอบเสี่ยงดวงสุ่มไก่ตัน 1 บาทลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox map Blox Fruits นั่นเองวันนี้พี่ก็อยู่ในส่วนโลกที่2นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาแจกไก่ตันดาบคู่ตึงๆนะครับบอกเลยว่าของในตัวนี้โคตรเยอะนะครับบอกเลยว่าได้จริงแน่นอนสำหรับใครที่อยากได้อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับพี่แจกในคลิปเลยนะครับแล้วก็จะมีของแถมกันด้วยจะเป็นอะไรก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบเนาะทีนี้มาเดี๋ยวพี่ขอไปดูในส่วน NPC ขายผลกันก่อนว่า ตอนนี้เนี่ยมีอะไรขายกันบ้างนะครับโอ้โห ผลกิโลนี่มาทุกวันเลยนะครับนี่แล้วก็จะมีผลเบิร์ด นะครับผลน้ำแข็งนะครับผลไอซ์นะครับแล้วก็มีผลยางยืด มีอะไรอีกโอ้โหผลหลักล้านไม่มีเลยน่าจะเปิดหน่อยเนาะวันเสาร์อาทิตย์แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยช่วง 7 โมงปะที่โมจิเปิดขายนะครับใครทันเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่ขออนุญาตมาสุ่มทางด้านของผลปีศาจกันก่อนนะครับใครที่มีสูตรอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยละกันนะครับเหมือนเดิมครับสูตรพี่ วิ่งรอบ คนสุ่ม3รอบโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวสูตรวันนี้เดี๋ยวพี่ขอวิ่งรอบคาเฟ่หน่อยละกันนะครับวิ่งรอบคาเฟ่สัก1รอบนะครับผม เป็นสูตรใหม่เป็นสูตรใหม่ มา สุ่มไปเลยปั๊บโอเค กดได้เลยแล้วก็กดสุ่มผลปีศาจจากนั้นกดซื้อปั๊บเข้าให้โอ้โหได้ผลไฟ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ยังไงอะ ในกระเป๋าพี่มันเต็มแล้วไงดูเนี่ยมันเต็มหมดแล้วไงนี่ดู เพราะมันเก็บได้3อันไงในกระเป๋าพี่อะ โอ้เรียบร้อยโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววางให้ น้องๆในเซิร์ฟแล้วกันเพราะว่าตอนนี้พี่อยู่ในเซิร์ฟทั่วไปนั่นเองนะครับผมโอเคมาทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับการแจก ID ไก่ตันนะครับที่มีดาบคู่แบบรหัสพี่เนี่ยนี่ใครที่ตามหาดาบคู่อยู่นะครับดูคลิปนี้ให้จบ เดี๋ยวจะได้รหัสดาบคู่เองนะครับเดี๋ยวมาโอเคทีนี้ เดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปซื้อแล้วก็แจกในเว็บเลยแล้วกันนะครับมาเข้าไปที่เว็บ Red Shop นั่นเองนะครับลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อรหัสไก่ตันอยากสุ่มรหัสไก่ตันราคาถูกที่สุดในประเทศไทยละนะครับสุ่มไก่ตัน1บาทนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีไก่ตันเริ่มต้นนะครับไก่ตัน 1-6 หมัดนะครับในราคา59 บาทมีไก่ตัน6หมัด89 บาทนะครับมีผลพระตื่นผลเสือดาวนะครับครบทุก skill นะครับแล้วก็สุดท้ายสินค้าขายดีก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับดาบคู่โอเด้งตึงๆนะครับสุ่มหมัดสุ่มมัตเตอรี่นะครับตามนี้ตามปกเลยนะครับทีนี้มา ใครที่เข้ามาหน้าเว็บแล้วเนี่ยนะครับขั้นตอนแรกให้เรากดสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับตรงนี้นะครับกดสมัครสมาชิกแล้วก็เข้าสู่ระบบเข้ามาเลยนะครับจากนั้นกดที่เติมเงินตามพี่เลยนะตามเมาส์พี่เลยนะครับกดที่เติมเงินปั๊บเข้าไปนะครับแล้วก็ กดอั่งเปาแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติถ้ามันขึ้นรูปแบบนี้ให้เราตอบตรงคำถามนะครับถามว่าเรือรูปไหนนะครับเราก็ติ๊กรูปเรือไปนะครับนี่ครับแล้วก็กดยืนยันไปนะครับโอเคถ้ามันติ๊กถูกแบบนี้ก็คือได้นะครับจากนั้นทำลิงก์ซองอั่งเปามาใส่ จากนั้นก็กดเติมเงินได้เลยนะครับเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เรียบร้อยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกทีนี้พอเรามีเครดิตแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถมาซื้อมาสุ่มได้นะครับไก่ตัน1บาทตอนนี้ในสต็อกโอ้โห 2,800 เลยนะครับรวมเกลือด้วยมีโอกาสแค่ 1% เท่านั้นอยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับส่วนที่มีการันตีก็คือจะเป็นพวก59บาทนะครับได้รหัส 100% นะครับแล้วก็จะมี89การันตี 100% ผลผ้าตื่นการันตีผลเสือการันตีแล้วก็ดาบคู่โอเด้งการันตีนั่นเองนะครับในส่วนนี้พี่ก็จะมาแจกทางด้านของ ดาบคู่โอเด้งวิธีการซื้อก็ง่ายๆครับผมกดสั่งซื้อตรงนี้กดเข้าไปเลย1ทีปั๊บแล้วก็จากนั้น ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมอัดคลิปตั้งแต่เริ่มซื้อเหมือนพี่เนี่ยเริ่มซื้อเริ่มอัดเลยนะครับจนเข้ารหัสอัดจนเข้าสู่รหัสเลยนะครับถ้าเข้าไม่ได้เนี่ยเราสามารถเอาวิดีโอที่เราอัดไว้เนี่ยมาเคลมเป็นรหัสใหม่ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเคลมนะครับถ้าไม่มีวิดีโอเนี่ยเราไม่สามารถเคลมได้นั่นเองนะครับมาพี่ขอซื้อ1รหัสเพื่อจะแจกน้องๆรหัสนี้แล้วก็จะเข้าให้ดูเลยว่าในรหัสนี้เนี่ย มีอะไรบ้างมีอะไรเด็ดๆบ้างนั่นเองไปเดี๋ยวพี่กดซื้อเลยแล้วกันกดตกลงครับผมปุ๊บกดโอเคเรียบร้อยเป็นรหัสนี้เลยนะครับเอาไปใส่ได้เลยนะนี่เป็นรหัสนี้นะครับนี่ BXP นะครับ _458 นะครับอันนี้เป็นข้างบนนะส่วนข้างล่างก็จะเป็นอันนี้ALL 8 RYSHLTCJD นั่นเองนะไปเป็นข้างล่างนะใครที่ เอาไปใส่เนี่ยก็รีบเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นของตัวเองได้เลยนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูในรหัสดีกว่าว่า มีอะไรกันบ้างมีอะไรเด็ดๆกันบ้างนะครับมาเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอาไปใส่ เข้าสู่ระบบกันก่อนนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่เอารหัสมาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็กดล็อกอินได้เลยนะครับทีนี้ดูซิว่ามันให้ยืนยันแบบไหนนะครับตอนนี้มันหายบั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับทางแอดมินเขาแก้เรียบร้อยแล้วครับสามารถเข้าได้ปกตินะครับถ้าใครกดรูปเต๋าหรือรูปภาพก็คือได้แน่นอนนะครับหรือว่าจะเป็นเสียงก็ได้เหมือนกันนะครับในส่วนนี้ก็คือเป็นรูปเต๋ารูปภาพเนาะรูปภาพที่เหมือนกันแต่คนละสีนะครับให้กด3ครั้งนะครับโอเคแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับมีรูปไหนอีกที่เหมือนกันรูปนี้ปะโอเคแล้วก็เหลืออีกรูปหนึ่งรูปสุดท้ายคือรูปไหนรูปล่มโอเคเข้าได้เรียบร้อยเห็นไหมตอนนี้หายบั๊กเป็นที่เรียบร้อยอ่ะโอเครหัสดาบคู่เข้าได้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูในแมปว่า รหัสนี้เป็นยังไงตึงหรือเปล่านะครับมีอะไรบ้างในรหัสนั่นเองนะครับมาเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่าข้างในรหัสนี้เนี่ยจะมีอะไรเด็ดๆบ้างในไปเราเข้าแมปไปเลยนะเพราะจะเป็นแมป Blox Fruits นั่นเองนะครับนี่มาแต่ตอนนี้อัปเดต18ยังไม่อัปเดตเข้ามานะครับถ้าอัปเดตเข้ามายังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่จะรีบมาอัปเดตใน YouTube ให้ละกันในส่วนนี้นั่นเองนะครับมาทีนี้รอลุ้นก่อนว่า ข้างในนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับผมรหัสนี้จะมีอะไรครับพี่บอกเลยว่าใครได้รหัสนี้ไปเนี่ยดวงโคตรดีแล้วก็แบบ ได้ของดีไปเลยนะเพราะว่าในราคาในเว็บเนี่ยมัน99บาทเลยนะครับมาทีนี้เรามาดูกันดีกว่าโอ้โหได้หมัด God มาด้วยดูหมัด God mastery 600ครับนี่ฮาคิสีลุงตึงๆเอเคโคตรเวอร์ นะครับดู mastery 600ครับหมัด God ครับตึงๆครับเลเวลตันเงินเบรี37ล้านเงินม่วงเงินเฟรมเมน 30,800นะครับแล้วก็จะมีผลตื่นด้วยนี่ เฮ้ย เวอร์ นะครับผมส่วนมาทีนี้เรามาดูทีเด็ดของเราอยู่ในส่วน item นี่มาแล้วดาบคู่แถมเคียวด้วย mastery 600ตึงๆครับเคียวครับแต่ที่สำคัญนี่ได้ดาบคู่มาด้วย นะครับแล้วก็จะมีกีตาร์นะครับโอ้โห มีดาบไซเบอร์โอ้ยามาก็มีนะครับมีผ้าคลุม นะครับมีผลปีศาจมีผลพระด้วยผลฟีนิกซ์โอ้ผลตีนหมีผลได้นะครับโอ้โหของเยอะจัดของเยอะจัดประมาณนี้ นะครับแต่ที่หลักๆก็คือได้ดาบคู่แล้วก็ได้หมัด God นั่นเองโอ้โหใครได้รหัสนี้ไปบอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนนะครับนี่ดาบคู่หมัด God ครับผมรหัสนี้พี่แจกฟรีๆเลยนะครับย้ำว่ารหัสนี้พี่แจกฟรีๆเลยนะครับโอ้โหใครได้ไปบอกเลยว่าดวงโคตรดีนะครับนี่นะครับเอาไปเปลี่ยนรีบเอาไปเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วก็เข้าเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นของตัวเองได้เลยนะครับผมโอเคก็ จะประมาณนี้ส่วนใครที่อยากซื้อเพิ่มเติมอยากสุ่ม ID ไก่ตันราคา1บาทก็สามารถกดลิงก์ใต้เว็บนี้เข้าไปในเว็บ Red Shop ได้เลยนะครับสมัครง่ายๆครับผมสมัครแล้วก็เข้าสู่ระบบเติมเงินแล้วก็ไปสุ่มได้เลยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% การันตีจากช่องพี่ได้เลยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ